สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาตอนนี้ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีกันมังกร มีน มีนกรกฎพิจิก กุม กันมังกร มีนกรกฎ พิจิก กุม อืม เป็นคนที่ เอ่อ หนึ่งวัตถุนิยม สองหัวสูง เอ่อ สามเป็นคนที่ ค่อนข้างเนี๊ยบอะ ดูแลตัวเองดี บุคลิก ลักษณะภายนอกคือ มีความแบบสะอาดสะอ้าน ดู ดูเป็นคนที่ พิถีพิถัน และก็เลือก เลือกใช้ของดีๆ หรือบางทีอาจจะเป็นของราคาแพง คือค่อนข้างเป็นคนหัวสูงนะ คนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอะ หรือแม้แต่การเลือกคนเลือกแฟนเลือกคู่อะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องอยากได้ที่ดีที่สุด ต้องหาที่ดีที่สุดเท่านั้น เป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบทำบุญ เป็นสายเปย์คนหนึ่ง อืม แต่ เป็นคนชอบหนีปัญหา ไม่ค่อยยอมรับความจริง อะไรที่ คือหมายถึงว่าถ้าผิดหวังอะ เรื่องผิดหวัง เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยยอมรับความจริง แล้วก็จะ act like nothing อะแบบ คือต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นต่อให้ตัวเขามีปัญหาอะไรคือเขาก็จะทำทำเหมือนแบบฉันโอเค ฉันไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ให้ใครรู้ว่า ตัวเองพลาดตัวเองผิด ไม่ชอบไม่ชอบเอ่อ ความรู้สึกที่ถูกสงสาร ไม่ชอบให้คนอื่นมาเห็นข้อผิดพลาดหรือเห็น เอ่อ ความผิดหวังอะไรของตัวเองอะ อืม แล้วมีอะไรก็คือไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยแก้ปัญหาดีกว่าแต่แต่อาศัยหนีหนีปัญหามากกว่านะคะ อันนี้คือตัวตนเขา ชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะคะ รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงรู้สึกถึงจุดที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต อารมณ์ค่อนข้างจะ เบื่อหน่ายเซ็งๆหงุดหงิด อืมอยากอยู่คนเดียวเงียบๆรู้สึกใครพูดใครทำอะไรก็แบบผิดหูผิดตาไปหมดอะช่วงนี้ อารมณ์เสียนะคะ อยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยเขามีความรู้สึกเขาอยากเปลี่ยนแปลงบางคนอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานบางคนอยากย้ายบ้านอยากย้ายถิ่นฐาน เบื่อกับอะไรบางอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ งานไม่ได้ดั่งใจเลยเปลี่ยนงานดีกว่า ซึ่งมันก็ก็อย่างที่บอกอะก็ก็เหมาะกับเขาอะ เขาเป็นคนไม่ค่อยแก้ปัญหาแต่ชอบหนีปัญหา ในเมื่องานมันมีปัญหางานตรงนี้มันมีปัญหา เปลี่ยนงานเลยย้ายงานดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อืมเนี่ยลักษณะเขานะคะหรือว่า บางคนอาจจะคิดโยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ย้ายไปต่างจังหวัดหรือย้ายไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะ ถึงจุดที่เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับจุดเดิมๆเบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆไม่อยากเผชิญหน้า อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อ่ะ แล้วความรู้สึก ความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณคะ โอเค อ่ะ อย่างน้อยๆนะ ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อคุณก็ยังถือว่าดี แสดงว่าไอ้เรื่องที่เขาเบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะเป็นเรื่องอื่น ไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ เพราะกับคุณเนี่ยโอเค เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดี นี่เขาสนใจคุณมากๆนะ เขามีความรู้สึกสนใจคุณมากๆนะ ในสายตาเขาคุณค่อนข้างโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ เขามีความสนใจคุณเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ มีความรู้สึกชอบอะไรบางอย่างในตัวคุณ สนใจอะไรบางอย่างในตัวคุณ ชอบถึงขั้นที่ว่าก็ จีบได้เป็นแฟนได้อะไรอย่างนี้ เขาอาจจะจีบคุณหรือคุณจีบเขาก็ได้ คือถ้าเขา เอ่อ ถ้าคุณจีบเขาอ่ะ ก็มีโอกาสจีบติด อืม เพราะเขาก็สนใจคุณมากอยู่เหมือนกัน ระดับที่ว่าคบพอจะคบหาได้เลยแหละนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายจีบคุณ คือก็หมายความว่าคือเขาก็ชอบคุณมากพอที่ที่จะเข้าหา หรือเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละนะคะ ตอนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณ ถ้าดูจากความรู้สึกก็ค่อนข้างดีเลยนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาต้องการอะไรจากคุณ อู้ เห็นไหม เขาต้องการความจริงจัง ต้องการแบบว่า หวังว่าจะเลือกถูกคนนะ หวังว่าถ้าคบกับคุณแล้วคือสามารถคบได้ยาวๆนะ แบบ คบหาจริงจัง อยู่กันยาวเลย ถึงขั้นแต่งงแต่งงานกันได้เลยอย่างเงี้ย เออ อันนี้เป็นความคาดหวัง คาดหวังจากตัวคุณ เพราะฉะนั้นโอเคแหละ เรามองว่าคุณก็เป็นเหมือนกับ ตัวเต็ง ตัวเต็งในสายตาเขา ที่เขามองมองเอาไว้ ที่เขาดูจะหมายมั่นปั้นมือว่า อ่า คนนี้ดู ดูมีความเป็นไปได้ ดูเป็นคนที่ เอ่อ น่าจะเข้ากับเขาได้ หรือว่าอยู่กับเขาได้นานๆ เราเห็นถึงเรื่องความมั่นคงความจริงจัง อืม แล้วเขาจะทำยังไงหรือจะ take action อะไรยังไงกับคุณหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หลังจากนี้ โอเค Wheel of Fortune ว้าว เราว่าเขาจะเดินหน้านะ มีความเป็นได้เป็นไปได้ว่าเขาจะเดินหน้าหรือทำอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ และอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนสายเปย์ เดี๋ยวเขาจะมีทำอะไรดีๆให้คุณอะหรือไม่ก็อาจจะให้เป็นสิ่งของนะคะ ของขวัญของฝากของมีค่า อะไรอย่างเงี้ย เพื่อทำให้คุณรู้ว่า เออ เขาชอบคุณนะ เขาสนใจคุณนะ อืม หรืออาจจะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเขาก็จะแบบ เสนอตัวเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการกระทำของเขามันจะค่อนข้างชัดเจนจนคุณสามารถรู้สึกได้ว่า เออ เขาชอบคุณจริงๆอะ อืม แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้ เป็นยังไง คร่าวๆแนวโน้มความสัมพันธ์ โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถจะ มองถึงอนาคตร่วมกันได้นะ คุณกับเขาอะค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะ เอ่อ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้า มันจะมีช่วงที่เหมือนจะ ไปเร็ว หรือมีการ take action แบบอะไรแบบชัดเจนมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีช่วงที่ ค่อนข้างนิ่ง สถานการณ์นิ่ง ความสัมพันธ์นิ่งๆ แล้วเดี๋ยวมันก็ กลับมาเร็วกลับมาคืบหน้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าภาพรวมอะเรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันสามารถดูไปถึงอนาคต มองเห็นอนาคตได้ หรือสามารถเอ่อวาดฝันอนาคตข้างหน้าได้ สามารถที่จะ คิดหรือวางแผนอะสามารถวางแผนอนาคตกับคนคนนี้ได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันมันต้องใช้เวลานิดนึง อยากจะ เตือนว่าอย่าอย่ารีบร้อน อย่าใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือค่อยๆดูกันไป มันอาจจะยังมีเรื่องอะไรที่คุณสองคนจะต้องปรับต้องต้องจูนเข้าหากันอีกเยอะนะ เอ่อ อืม ไอ้ที่มันมันต้องใช้เวลาเนี่ย จริงๆมันเป็นหลักปีแหละ ที่ต้องรอค่ะ ที่ต้องค่อยๆดูกันไปอะนะ กว่ามันจะมั่นอกมั่นใจ คือส่วนหนึ่งอะเราว่ามันมาจากทางเขาด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่างเลือก อย่างที่บอกว่าเขาจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเป็นกรณีบุคคลก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนเนี้ยเขาชอบคุณ เขาสนใจคุณ แต่ ระยะเวลาที่เขาจะมั่นใจว่า คุณคือคนที่ใช่เป็นคู่ชีวิตเลยอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องใช้เวลา เออ เพราะเขาก็ต้องดูให้ให้ชัวร์ให้มั่นใจ เพราะอะไร เพราะเราเห็นจากจากไพ่ก่อนหน้าเนี้ยที่เราถามถึงเรื่องของความคาดหวังอะค่ะ เขาคาดหวังคู่ชีวิตนะ เอาจริงๆแล้วอะเขาคาดหวังคนที่แบบ คือเป็นคนสุดท้ายเลยอะ สามารถแต่งงานสามารถอยู่ด้วยกันได้ สามารถอยู่ยาวได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยจะต้องต้องดูช้าๆเพื่อความชัวร์ไม่อยากจะแบบรักๆเลิกๆไม่อยากที่จะต้องไปคบหาคนใหม่ต้องเรียนรู้ใหม่หรือว่า ไม่อยากที่จะยิ่งถ้าตัดสินใจรวดเร็วแต่งงานรวดเร็วแล้วถ้าเกิดมันไปไปไปกันไม่ได้อะมันต้องเลิกลามันต้องหย่าอะไรเงี้ยซึ่งคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้ค่อนข้างที่จะแบบว่าอย่างที่บอกอีโก้หัวสูงแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเห็นจุดด้อยจุดผิดพลาดอะไรในชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาแต่งงานแล้วเขาหย่าคนอื่นรับรู้ว่าเขาหย่าเขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่อย่างเงี้ย โอ๊ย หน่อยไม่ไหว ไม่ชอบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยคือ เพราะฉะนั้นเขาคาดหวังความสมบูรณ์แบบนะคะคนนี้เพราะฉะนั้นอะไรมันก็เลยจะอาจจะค่อนข้างช้านิดนึงหรือยากนิดนึงอืมคุณดันมาเจอคนที่ฉันต้องสมบูรณ์แบบคนอื่นจะต้องมองเห็นแต่ความสุขของฉันเห็นแต่แง่ดีในชีวิตของฉันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ